ลูกใหญ่หวานฉ่ำขนาดนี้ต้องสับปะรดป่าบอนเท่านั้น ใส่เครื่องแกงเดไล่ค่ะใส่ไว้ในหม้อเลยนะ ปลากระพงขาวที่ตลาดค่ะ ใหญ่มาก ปลาดุกนี่คะผือคะ
โลแปดสิบบาทครับ
นี่ไหวแกงรักมอนี่ตัวไหนเดีย
ได้ได้ตัวอ้วนๆพี่กับสวยๆพี่
อร่อยดังครกจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการพอชอพาตลอนตลาดคนไทยยิ้มได้ และในวันนี้นะคะวิวอยู่กันที่นี่ค่ะ ตลาดสินเอกอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันนี้วิวจะมาหาวัตถุดิบหลักนะคะทำเมนูพิเศษของอำเภอป่าบอนกัน พร้อมกันหรือยัง ไปกันเลยค่ะ ในระหว่างที่เราหาวัตถุดิบกันนะคะ เราก็ต้องมาหาวัตถุสุกกันก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วนะคะ หาอะไรกินเล่นๆกันก่อนจ้า ของกินเยอะมากค่ะที่นี่ มาเลย ขนมครกกรอบๆนี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ของสดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในโซนป่าบอนก็คือปลาหัวโม่งดูไข่นะคะทะลักมาเลย และโซนนี้นะคะก็จะเป็นพวกปลาเค็มแล้วก็ปลาตากแห้งต่างๆค่ะ นอกจากมีโซนปลาแห้งแล้วนะคะ ก็ยังมีปลาสดอีกด้วยนะ นี่ ดูสิคะ ตัวใหญ่มาก นี่ตอนนี้เจอวัตถุดิบหลักอย่างหนึ่งของเราแล้วนะคะ ก็คือปลาดุกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกซื้อไปทำเมนูอร่อยๆของเรากันค่ะ ค่ะ และตอนนี้วิวก็อยู่กับพี่อาทรนะคะ พัฒนาการอำเภอป่าบอนของเราค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่อาทรแนะนำนิดนึงว่าแผงด้านหลังของเรานี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรค่ะ
ครับไอ้แผงที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับก็เป็นผลผลิตจากโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับได้ให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของกลุ่มผู้ผลิตนะครับที่เป็นปลอดสารพิษนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมดีมากเลยค่ะ
ในส่วนของตลาดนัดคนไทยยิ้มได้นะครับโดยเฉพาะในตลาดสินเอกนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากเจ้าของตลาดนะครับได้
ค่ะ
นำผลผลิตนะครับจากกลุ่มสัมมาชีพในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือเป็นผู้สูงอายุหรือเป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับสามารถมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าได้นะครับ
เจอแล้วค่ะ วัตถุดิบหลักของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ที่ป่าบอนก็ต้องไม่ลืมนี่ค่ะ สับปะรดนั่นเองอันนี้อย่านัดโลเท่าไหร่คะ
อันนั้นแค่เป็นลูกค่ะลูกอันนี้ลูกสิบบาทฝั่งนี้ลูกห้าบาท
ค่ะเป็นลูก อ่า อ่าลูกสิบบาทว่าเตอร์บิทโลแกงมอเตอร์ <laughs> เอาจ้องด้วยนี่ค่ะ ได้วัตถุดิบแล้วจ้าไปกันเลยค่ะ และตอนนี้วัตถุดิบของเราก็อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ สับปะรด มะลิยาดัดนะคะ เหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะมาทำแกงอะไรกันนะคะ และตอนนี้นะคะวิวก็อยู่กับแม่ครัวมือทองของวิวค่ะป้าพึงนั่นเองป้าพึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่ตลาดสินเอกนะที่ป่าบอนเนี่ยเราต้องมีเมนูพิเศษ
ค่ะ
เมนูพิเศษของเราคืออะไรคะป้าพึงวันนี้
ค่ะแกงส้มปลาดุกนะคะ
ค่ะ
กับสับปะรด
อ่า
แล้วก็เข้ากันนะคะ
เข้ากันแล้วก็เป็นผักร่วมๆนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้วัตถุดิบก็เรากับพร้อมแล้วนะคะ โอเคไปทำกันเลย ค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้ว แล้วก็เราใส่ลูกเขาคันเนาะแล้วก็สับปะรดลงไปต้มพลางๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูการใส่เครื่องแกงเนาะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่เคยลงไปนะ
ค่ะก็ไล่ปลอมกันเลย ไล่กับน้ำร้อนเนี่ยค่ะ
ใส่เครื่องแกงเทไล่ค่ะใส่ไว้ในหม้อเลยนะ
ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ
ใส่ปลาได้เลยเนาะ ใส่ลูกนาวเลยนะ
ค่ะใส่น้ำมะนาว
ค่ะ นี่ตอนนี้แกงเรียบร้อยแล้ว ชิมก่อนจ้า อืมพอดีดังกรอกจริง <laughs> หอมจ้ะ นี่ตักข้าวใส่ชามเลยว่ากันหน่อยนะ <laughs> นี่พร้อมกว่านี้มีอีกไหม ข้าวสวยร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเรากินกันตรงนี้เลย อืม อร่อยดังครกจริงๆค่ะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะ อยากจะมาเที่ยวมาช็อปที่นี่นะคะ ตลาดสินเอกอำเภอป่าบอนนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์พุธและเสาร์นะคะ เวลาประมาณบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ และใน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมมาติดตามชมกันว่าพอชอพาตลอนตลาดคนไทยยิ้มได้ของเรา จะพาไปตลอนที่ตลาดไหนกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ วิวขอลาไปด้วยความอร่อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ